สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้ครูนูนำความรู้คอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกคนนะคะ ตอนนี้เนาะ <laughs> ยุคนี้เรารู้กันอยู่ดีนะคะ ว่าหลายคนนะคะกำลังเริ่มต้นต้องการพัฒนาตัวเองค่ะ ยิ่งเป็นยุคโควิดนะคะ ครูเลยนำ3สิ่งนี้นะคะ ที่จะทำให้คุณเหมือนกับว่าเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมกับการทำออนไลน์ในยุคนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะ หรือว่าเริ่มมาแล้วได้สักพักนึงนะคะ เชื่อได้เลยนะคะ ว่าถ้าคุณได้รู้เทคนิค3เทคนิคนี้นะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่แบบรู้สึกมีพลังในการทำออนไลน์ค่ะ เทคนิคแรกเลยนะคะ รู้หรือเปล่าว่า เราต้องถามผู้รู้นะคะ หลายคนอยากที่จะทำออนไลน์นะคะครูนูก็เร็วมากเลยนะคะ ไม่ได้สนับสนุนตัวเองเลยสวัสดี1ล้านคนที่เข้ามาณตรงนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูได้เลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเทคนิคนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าคุณต้องการเริ่มต้นบนออนไลน์ในยุคนี้นะคะ คุณต้องถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นค่ะ อย่าเผลอนะคะ ไปถามคนที่เขาไม่ได้แบบ สนใจในเรื่องของออนไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเป็น ผู้สนับสนุนตัวเองด้วยนะคะ <laughs> สนับสนุนตัวเองออกไปค่ะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า เดี๋ยว เสียงดังไปนะคะ เสียงชัดภาพชัดนะคะ การที่เราจะออกหน้ากล้องนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ เราจะต้องเช็คภาพเช็คเสียงนะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ แชร์ออกไปก่อนเนาะ อย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่เราออกหน้ากล้องเราต้องสนับสนุนเป็นกองหนุนให้กับตัวเองด้วยนะคะ <laughs> ตะกี้ไปฟังไลฟ์ของโค้ชโอแม่ทีมของครูนูมานะคะ คนสำเร็จทุกคนเขาก็ก่อนที่สำเร็จยิ่งใหญ่นั้นเราต้องเป็นกองหนุนให้กับตัวเองด้วยนะคะ ครูนูเชื่อค่ะว่าหลายคนในตอนนี้ ต้องการพัฒนาตัวเองนะคะ ฉะนั้นแล้วเราต้องรู้เลยว่าถ้าเราต้องการที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แต่เราดันไปถามคนที่ เขาไม่อยากที่จะทำออนไลน์เลย หรือว่าเขาไม่อยากที่จะขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆนะคะ มันก็ไม่มีทางที่จะทำให้คุณมีพลังได้เลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเตรียมพร้อมที่จะทำออนไลน์ คุณจะต้องไปถามคนที่เขารู้เรื่องออนไลน์เท่านั้นค่ะ ใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้เราอยากที่จะทำออนไลน์แต่ด้านไปถามใครก็ไม่รู้นะคะ ที่ไม่ได้อยากสนใจอะไรเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวคุณนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปอีกแป๊บนึงนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะว่าต้องสนับสนุนตัวเองด้วยนะคะ โอเค ฉะนั้นแล้วนะคะครูนูบอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณปรารถนาและใฝ่ฝันความสำเร็จบนออนไลน์ คุณต้องเรียนรู้และฝึกฝนตัวเองให้อยู่ใกล้กับคนสำเร็จค่ะ และยุคนี้นะคะ คนสำเร็จเยอะแยะมากมายเลยที่เขาเป็นผู้รู้นะคะ ผู้สำเร็จจริงนะคะ มาเผยแพร่มาส่งต่อความรู้หน้าเพจแบบฟรีๆเหมือนที่ครูนูนะคะ ได้นำมาแชร์มาส่งต่อนะคะ เพราะครูนูก็ไปเรียนรู้กับคนสำเร็จเช่นกันค่ะ ฉะนั้นวันนี้มันง่ายมากเลยนะคะ ถ้าคุณเตรียมพร้อมในการอยากเรียนรู้ คุณก็ต้องไปถามผู้รู้และเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเสพในสิ่งที่พัฒนาตัวเองเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ ดังนั้นและข้อ2ก็คือคุณจะต้องมีความเชื่อด้านดีนะคะ ว่าวันนี้หากคุณทำออนไลน์แล้วนะคะ คุณสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะหลายๆคนที่ทำออนไลน์นะคะ รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า มันจะใช่หรือเปล่านะคะ ความเชื่อที่ไม่สนับสนุนตัวเราเองนั้น คุณจงตัดทิ้งมันไปค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการทำออนไลน์ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ การที่เราขึ้นมาทำออนไลน์นั้นนะคะ มันก็ต้องมีอุปสรรค มีบททดสอบ มีเรื่องท้าทายอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากเราไม่มีความเชื่อว่าเราจะสำเร็จได้นะคะ เราก็จะไม่มีทางที่จะทำมันแน่นอนค่ะ ฉะนั้นหากคุณเตรียมพร้อมสำหรับการทำออนไลน์ คุณจะต้องมั่นใจไปเลยนะคะว่า คนที่ปรับตัวได้คือคนที่อยู่รอดได้ทุกสถานการณ์นะคะ ยิ่งยุคโควิดนี้นะคะ คนมากมายนะคะ ที่ยังไม่ได้ขึ้นมาทำบนออนไลน์ ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ เพราะจริงๆแล้วหลายคนนะคะ ปรารถนาที่จะขึ้นมาแต่มีความเชื่อว่ามันคงไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ เห็นไหมสังเกตง่ายๆเลยนะคะ อย่างบางครั้งครูนูหรือใครหลายๆคนที่เวลาที่เราแชร์เรื่องราวดีๆความสำเร็จนะคะ เกี่ยวกับโลกออนไลน์เข้าไปในกลุ่ม บางกลุ่มก็จะ ปฏิเสธการแชร์เรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่มีประโยชน์นะคะ ครูนูยังคิดว่าโอ้เนาะก็เขาไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ ฉะนั้นในเมื่อเราปรารถนาที่จะทำออนไลน์ที่จะสำเร็จในยุคโควิดนั้นนะคะ คุณจงทำมันต่อไปค่ะ และเชื่อไปเลยนะคะว่าคุณสามารถสำเร็จได้อย่างแน่นอน เอาต้องมีความเชื่อที่สนับสนุนตัวเราเองเท่านั้นนะคะ และสิ่งที่3เลยนะคะ คุณจะต้อง ไม่รู้เอ๊ะหลายคนอ่ะมันมีค่ะครูเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่เมื่อก่อนขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ใหม่ๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันขึ้นมาทำออนไลน์อ่ะ ฉันจะทำธุรกิจอะไรดีนะคะเพราะว่าหลายคนนะคะอาจจะเหมือนครูนูเองอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไปทำงานเป็นแรงงานไทยอยู่ไต้หวันกลับมาเราก็ยังไม่ได้มีอาชีพที่มั่นคงใช่ไหมคะบางคน ก็กำลังว่างงานก็ยังรู้ว่าเอ๊ะเวลาที่ฉันขึ้นมาทำออนไลน์เนี่ยฉันก็ยังไม่รู้ที่จะขายอะไรดีนะคะครูนูบอกเลยนะคะว่า คุณก็ขายตัวคุณเองนั่นแหละค่ะก็คือการที่คุณนำเสนอตัวเองโปรโมตตัวเองนะคะเพราะว่าการที่เราจะมาทำออนไลน์ในยุคโควิดนี้นะคะคุณจะต้องทำตลอดไปตลอดชีวิตของคุณนั่นแหละฉะนั้นในเมื่อวันนี้คุณอาจจะยังไม่มีสินค้าคุณอาจจะยังไม่มีอาชีพคุณยังไม่รู้ที่จะขายอะไรคุณก็แค่มาขายตัวเองขายตัวตนขายคุณค่าขายประสบการณ์นะคะขายทักษะนะคะที่คุณ มีอยู่คุณเป็นอยู่แล้วนะคะฉะนั้นแล้วนะคะ3เทคนิคง่ายๆนี้นะคะจะทำให้คุณสำเร็จบนออนไลน์ในยุคโควิดอย่างแน่นอนนะคะครูนูเชื่อว่าคุณจะสามารถนะคะยิ่งใหญ่ได้แน่นอนนะคะขอเพียงแค่เรารู้นะคะข้อแรกก็คือคุณต้องไปถามผู้รู้เท่านั้นนะคะ และถ้าคุณไปถามคนที่ไม่รู้นะคะสวัสดีค่ะน้องออยคิดถึงนะคะไม่ได้เจอกันนานมากเนาะ <laughs> เจอกันแต่ในโพสต์นะคะไม่ได้เจอกันในไลฟ์เลยนะคะขอบคุณมากนะคะน้องออยที่มาทักทายกันนะคะฉะนั้นวันนี้ครูนูจะจบแล้วเนี่ยจะมาสรุปให้แล้วนะคะว่าเราเตรียมพร้อมยังไงในการทำ ออนไลน์ในยุคโควิดเนาะก็คือเราต้องไปถามผู้รู้ก่อนถ้าเราไปถามคนที่ไม่ได้สนใจทำออนไลน์เลยเขาก็จะปฏิเสธคุณว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกออนไลน์อะไรกันจะสำเร็จจะรวยได้ยังไงนะคะถ้าเราไปถามคนพวกนี้ก็เหมือนกับว่าไปถามนักดับฝันนั่นเองนะคะขอบคุณมากนะคะน้องออยที่ช่วยครูนูแชร์นะคะฉะนั้นแล้วนะคะเราต้องถามผู้เชี่ยวชาญและเอาตัวของเราเข้าใกล้คนสำเร็จเสพเรื่องราวของคนสำเร็จนะคะและสิ่งที่สองเลยนะคะถ้าเราอยากที่จะทำออนไลน์ให้สำเร็จในยุคโควิดนะคะคุณจะต้องมีความเชื่อในด้านดีนะคะว่าคุณทำแล้วคุณสามารถที่สำเร็จได้เหมือนคนสำเร็จเช่นกันในเมื่อมีคนหนึ่งทำได้ฉันก็ทำได้เช่นกันนะคะเราต้องมีความเชื่อที่จะมาสนับสนุนตัวเราค่ะเพราะว่าคนที่ทำออนไลน์เยอะมากแล้วไม่สำเร็จนั้นเพราะว่าเขายังมีความคิดยังมีความเชื่อที่แบบขัดแย้งกับตัวเองว่ามันคงเป็นไปไม่ได้มันคงไม่ใช่ฉันหรอกที่จะสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะฉะนั้นวันนี้เราก็แค่รู้ว่าคนที่จะสำเร็จยิ่งใหญ่ในยุคออนไลน์หรือยุคโควิดหรือว่ายุคอะไรก็ตามยุควันตั้งแต่วันนี้หรือว่าวินาทีนี้เป็นต้นไปคุณก็คือคนที่สามารถปรับตัวได้นั่นเองนะคะและก็สิ่งที่3เลยนะคะสิ่งที่หลายๆคนกังวลอยู่ว่าเอ๊ะฉันขึ้นมาทำออนไลน์ฉันจะขายอะไรดี ฉันยังไม่รู้เลยฉันยังไม่มีธุรกิจฉันยังไม่มีสินค้าเลยนะคะเราก็ขายตัวเราเองก่อนเพราะว่าการที่เรามาทำออนไลน์นั้นหลายคน ถ้าไม่กล้าถึงแม้คุณมีสินค้าถึงแม้คุณมีธุรกิจคุณไม่กล้าที่จะขึ้นมาขายตัวเองคุณก็ไม่สามารถที่จะทำออนไลน์ได้อย่างแน่นอนค่ะฉะนั้นครูนูแนะนำว่าวันนี้คุณต้องขายตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ หลังจากที่เราโปรโมตตัวเองนำเสนอตัวเองได้แล้วหลังจากนั้นคุณมีสินค้าตัวไหนมีธุรกิจอะไรก็นำมาส่งต่อให้กับคนที่เขาต้องการรับมันไปนะคะอย่างครูนูเช่นกันในวันนี้ครูนูก็เป็น dealer แบริเชตนะคะซึ่งมีสินค้าหลายตัวมากเลยนะคะแต่สินค้าที่ทำให้หลายๆคนนะคะประสบความสำเร็จได้ใช่ค่ะน้องอ้อยหาผู้เชี่ยวชาญเนาะเชื่อด้านดีแล้วก็ขายตัวเองก่อนอย่างครูนูสร้างตัวตนมาได้พักหนึ่งแล้วนะคะครูนูก็ทำธุรกิจ Riches Grow ธุรกิจออนไลน์เนาะเหมือนน้องออยเช่นกันนะคะวันนี้ถ้าใครที่ยังไม่รู้จะขายอะไรนะคะรู้ไว้เลยนะคะว่าครูนูเข้าไปอยู่ในแบริเชตนะคะก็มีคนสอนเราตั้งแต่วันแรกแล้วก็ทำให้เราขายตัวเองเป็นแล้วก็มาขายสินค้าได้ด้วยนะคะฉะนั้นวันนี้ใครที่ต้องการมีสินค้าขายด้วยแล้วก็ขายตัวฉันเองด้วยนะคะก็คือเปิดบิลในการขายสเตลล่าได้เลยนะคะยิ่งตอนนี้นะคะโปรโมชั่นสเตลล่าก็ ซื้อ1กล่องเนาะ 2,190 บาทถ้าซื้อ2กล่อง 4,000 บาทนะคะแต่ถ้าคุณซื้อ4กล่อง 8,000 บาทแถมอีก1กล่องแบบฟรีๆเลยค่ะอู้แบบโคตรคุ้มนะคะแล้วก็วันนี้เปิดบิลนะคะ 37,400 บาทคุณจะได้สเตลล่า11 กล่องนะคะมาร์กหน้าทองคำ11 กล่องสินค้าทุกตัวใช้ดียอดเยี่ยมมากเลยนะคะใครที่สนใจนะคะเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ในยุคโควิดนี้นะคะคุณได้โอกาสทองแล้วค่ะสนใจก็ทักครูนูเข้ามาได้เลยนะคะแล้วเจอกันนะคะเราสำเร็จยิ่งใหญ่จับมือรวยจับมือสำเร็จไปด้วยกันเนาะน้องออยเนาะอยู่ในทีม Lucky Richest Grow นะคะขอบคุณน้องออยขอบคุณทุกคนที่มาชมสดและย้อนหลังด้วยนะคะใครสนใจขายตัวเองสนใจขายสินค้าเข้ามาอยู่บนออนไลน์ค่ะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะน้องออยสวัสดีค่ะ รักน้องออยรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย